เริ่มต้นที่ผมแกะแบบจาก Anime แล้วพบว่ามันง่ายมากที่จะเขียนลงบนกระดาษ แต่ยากที่จะทำออกมาเป็นชิ้น ลำดับแรกผมจะใช้โฟม 2 นิ้วเป็นต้นแบบเพื่อแกะสลักออกมาเป็นโครงดาบตามที่ได้วาดไว้ก่อนขัดด้วยกระดาษทราย เมื่อได้รูปทรงตามต้องการแล้วผมก็จะโป๊ด้วยสีโป๊ไม้ ซึ่งไม่ทำลายเนื้อโฟมนะฮะ รอให้แห้งแล้วก็ขัดให้เรียบด้วยกระดาษทราย หลังจากนี้ผมก็ทำข้อกั้นด้วยดินน้ำมันสำหรับหล่อแม่พิมพ์ซิลิโคน โดยใช้เกรียงช่วยปะซิลิโคนให้ทั่วชิ้นงานนะฮะ ทำไว้หลายๆชั้นจนหนา ลำดับต่อมาผมยกงานไปทำนอกบ้าน โดยทำไฟเบอร์กลาสผสมตัวม่วงและตัวทำแข็ง วางใยแก้วตัวซิลิโคนและจุ่มแปรงกดทาทั่วทั้งชิ้นเพื่อประคองแม่พิมพ์ ทำทั้งสองด้านแล้วล็อกด้วยลอน เรซินที่ผมใช้ในการหล่อเป็นเรซินใส ซึ่งผสมสีแดงใสสำหรับการผสมเรซิน หลังจากที่เราแกะเอาโฟมต้นแบบจากข้างในออกไปแล้ว เราก็จะประกบพิมพ์ แล้วก็ผสมสีในเรซินใส ก่อนผสมตัวทำแข็งและเทลงพิมพ์ช้าๆ ทิ้งไว้ 2 คืนเพื่อให้แข็งตัว เมื่อแกะออกมาเราก็จะได้ดาบเลือด ก่อนจะนำไปขัดด้วยเครื่องเจียวส่วนเกินเช่นรอยตะเข็บออก แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายน้ำจนเรียบครับ เรียบครับ เรียบ เสร็จแล้วพ่นแลกเกอร์ตากแดดให้เรียบร้อย เราก็จะได้ดาบเลือดที่สมบูรณ์
ながらも君を探すたびすれ違う意識手が触れたいね。捕まえるよしっかり求め合う心、それは夢の証。